กรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงเทพมหานคร นับตั้งแต่แรกเริ่มสถาปนาเมื่อปีพุทธศักราช 2325 จนถึงปัจจุบันมีความเจริญรุ่งเรืองที่สืบทอดส่งต่อกันมาจากสมัยหนึ่งสู่อีกสมัยหนึ่งอย่างไม่ขาดสาย ตลอดระยะเวลายาวนานถึง 200 กว่าปีมีการเปลี่ยนแปลงทางสภาพสังคมเศรษฐกิจการปกครองและวิถีความเป็นอยู่ตามกระแสโลกและปัจจัยแวดล้อมหากแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนในสายเลือดของความเป็นไทยนั่นคือความเอื้ออารีที่มีต่อกันของคนในชาติอันเกิดจากรูปแบบของสถาบันครอบครัวที่อยู่รวมกันมีสมาชิกหลายรุ่นภายใต้หลังคาเดียวกันสั่งสมระบบอาวุโสความเมตตาต่อผู้เยาว์และการเคารพรักผู้อื่นดุจพี่น้อง และเหนือสิ่งอื่นใดคือความศรัทธาความเคารพรักต่อสถาบันกษัตริย์ผู้ทรงทศพิธราชธรรมหล่อหลอมคนไทยให้รู้รักสามัคคีและรู้จักเสียสละตามรอยประมุขประเทศและบรรพบุรุษไทย นับแต่สร้างราชธานีครั้นรัชกาลในองค์ปฐมกษัตริย์สืบจนถึงปัจจุบันยาวนานมา 229 ปีแล้วแต่ความรักความศรัทธาและความจงรักภักดีของคนไทยที่มีต่อองค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของพระสงฆ์นิกรยังคงเป็นสิ่งที่อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างแนบแน่นไม่เสื่อมคลาย เตรียมพบกับปรากฏการณ์ครั้งสำคัญบนถนนราชดำเนินเร็วๆนี้นิทรรศน์รัตนโกสินทร์คุณค่าแห่งยุคสมัยสัมผัสได้ในหนึ่งวัน